ปี สองพันยี่สิบหก พระวจนะมาถึงคริสตจักร Bright Romance ว่า สดุดีบทที่ หกสิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด พระองค์ทรงให้ปีนี้เป็นปีทอง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็ย้อยหยด เนินเขาคาดเอวด้วยความเปรมปรี ทุ่งหญ้าห่มตัวด้วยฝูงแกะ หุบเขาปกคลุมไปด้วยข้าว และต่างโห่ร้องด้วยความชื่นบานยินดี ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นปีแห่งการครอบครองและเป็นปีแห่งการเกิดผล จะเป็นปีแห่งการอุดมสมบูรณ์ทั้งฝ่ายกายภาพ กิจการ ธุรกิจ และจะเป็นปีแห่งการทวีคูณจิตวิญญาณที่เข้ามาสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ ดังแกะที่เต็มทุ่งหญ้า จงเชื่อและประกาศตั้งแต่ต้นปีเถิด เพราะว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีทองของคุณ ปี สองพันยี่สิบหก พระวจนะมาถึงคริสตจักร Bright Romance ว่า สดุดีบทที่ หกสิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด พระองค์ทรงให้ปีนี้เป็นปีทอง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็ย้อยหยด เนินเขาคาดเอวด้วยความเปรมปรี ทุ่งหญ้าห่มตัวด้วยฝูงแกะ หุบเขาปกคลุมไปด้วยข้าว และต่างโห่ร้องด้วยความชื่นบานยินดี ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นปีแห่งการครอบครองและเป็นปีแห่งการเกิดผล จะเป็นปีแห่งการอุดมสมบูรณ์ทั้งฝ่ายกายภาพ กิจการ ธุรกิจ และจะเป็นปีแห่งการทวีคูณจิตวิญญาณที่เข้ามาสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ ดังแกะที่เต็มทุ่งหญ้า จงเชื่อและประกาศตั้งแต่ต้นปีเถิด เพราะว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีทองของคุณ ปี สองพันยี่สิบหก พระวจนะมาถึงคริสตจักร Bright Romance ว่า สดุดีบทที่ หกสิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด พระองค์ทรงให้ปีนี้เป็นปีทอง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็ย้อยหยด เนินเขาคาดเอวด้วยความเปรมปรี ทุ่งหญ้าห่มตัวด้วยฝูงแกะ หุบเขาปกคลุมไปด้วยข้าว และต่างโห่ร้องด้วยความชื่นบานยินดี ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นปีแห่งการครอบครองและเป็นปีแห่งการเกิดผล จะเป็นปีแห่งการอุดมสมบูรณ์ทั้งฝ่ายกายภาพ กิจการ ธุรกิจ และจะเป็นปีแห่งการทวีคูณจิตวิญญาณที่เข้ามาสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ ดังแกะที่เต็มทุ่งหญ้า จงเชื่อและประกาศตั้งแต่ต้นปีเถิด เพราะว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีทองของคุณ ปี สองพันยี่สิบหก พระวจนะมาถึงคริสตจักร Bright Romance ว่า สดุดีบทที่ หกสิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด พระองค์ทรงให้ปีนี้เป็นปีทอง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็ย้อยหยด เนินเขาคาดเอวด้วยความเปรมปรี ทุ่งหญ้าห่มตัวด้วยฝูงแกะ หุบเขาปกคลุมไปด้วยข้าว และต่างโห่ร้องด้วยความชื่นบานยินดี ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นปีแห่งการครอบครองและเป็นปีแห่งการเกิดผล จะเป็นปีแห่งการอุดมสมบูรณ์ทั้งฝ่ายกายภาพ กิจการ ธุรกิจ และจะเป็นปีแห่งการทวีคูณจิตวิญญาณที่เข้ามาสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ ดังแกะที่เต็มทุ่งหญ้า จงเชื่อและประกาศตั้งแต่ต้นปีเถิด เพราะว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีทองของคุณ
พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้า แต่พระองค์จะลงมาหาท่าน ผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่ทาสของเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเธอรักพระเจ้า รู้หรือไม่ เราเผาเจ้าด้วยไฟ ไป ไป เราสั่งวิญญาณแห่งความมืดออกมาทางปากของพวกเขาณบัดนี้ ใช่ออกมา ออกมาทางปากของเขาความมืดเจ้าถูกเปิดโปงแล้วในนามเยซู พาเธอมาข้างหน้า แม้ว่าผู้ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านให้ท่านรักซึ่งกันและกันถ้าท่านรักซึ่งกันและ ผู้หญิงคนนี้เป็นคริสเตียนแล้ว แต่ความมืดนั้นปรากฏเมื่อความสว่างส่องเข้ามา พระเจ้าจะใช้ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่ทาสของเจ้า ขอพระคุณของพระเจ้าส่องเข้ามาในหัวใจของเธอ พระเจ้ารักเธอมากยิ่งกว่าเธอรักตัวเองซะอีก นั่ง และมอง เธอเป็นที่รักของพระเจ้าเจ้าอย่ายุ่งกับเธออีก พระเจ้าจะใช้เธอเป็นนักปฏิบัติเธอจะเป็นแม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวประเสริฐ เธอจะนำคนมากมายมาเชื่อพระเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเธอรักพระเจ้า รู้หรือไม่ นายของเราชื่อเยซู แต่นายของเจ้าล่วงหล่นจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นายของเจ้าได้พ่ายแพ้แล้ว ฉะนั้นวันนี้เราผูกมัดเจ้า และเราโยนเจ้าออกมาทางปากของเธอทั้งหมดเราเผาเจ้าด้วยไฟ เราเผาเจ้าด้วยไฟออกมาทางปากออกมาทางปากออกมาทั้งหมด อ้าว ไป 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 ให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นยืน จำได้แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ก็หลุดตั้งแต่ตรงนั้น
อ่ามันหลุดไปเลย
มัน มีพี่คนหนึ่งเขาเหมือนมาแตะหนูใช่ไหมคะพี่แล้วก็บอกเกี่ยวกับการให้อภัย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งพยายามจะแบบเหมือนพูดภาษา
แปลกๆหนูเป็นคริสเตียนมานานเท่าไหร่
ตั้งแต่ปสาม
โอเคแปลว่าผีสามารถอยู่ในคริสเตียนได้ไหมครับ แล้วคนที่บอกคริสเตียนไม่มีผีคืออะไรยกมือขึ้นแล้วบอกขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ชีวิตหนูมีแสงสว่าง
ชีวิตหนูมีแสงสว่าง
จะสูงขึ้น
จะสูง
ดีขึ้น และนับบัดนี้หัวใจเอ๋ย
แบบนี้หัวใจ
จงหายดี
สบายดี
ด้วยความรักพระเจ้า
ด้วยความรักของพระเจ้า
เราปรบมือพระเจ้าที่งดงาม พระเจ้าอยากเป็นพ่อของคุณ ผมเห็นชีวิตของคุณนั้นปราศจากรัก ปราศจากพ่อ พระเจ้าอยากจะประทานความเป็นพ่อให้กับคุณ คุณแค่ต้องการให้ใครบางคนรักคุณจริงๆแต่คุณหามันไม่เจอ คุณจึงไปเล่นยาเสพติดและไปเมาเหล้า วันนี้พระเจ้านำคุณเข้ามาเพื่อจะได้รักคุณพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นพ่อของคุณ แล้วพระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้า แต่พระองค์จะลงมาหาท่าน อาเมน อาเมน I love you. I love you. I love you. พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้า แต่พระองค์จะลงมาหาท่าน ผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่ทาสของเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเธอรักพระเจ้ารู้หรือไม่ เราเผาเจ้าด้วยไฟ ไป ไป เราสั่งวิญญาณแห่งความมืดออกมาทางปากของพวกเขาณบัดนี้ ใช่ออกมา ออกมาทางปากของเขาความมืดเจ้าถูกเปิดโปงแล้วในนามเยซู พาเธอมาข้างหน้า แม้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคริสเตียนแล้ว แต่ความมืดนั้นปรากฏเมื่อความสว่างส่องเข้ามา พระเจ้าจะใช้ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่ทาสของเจ้า ขอพระคุณของพระเจ้าส่องเข้ามาในหัวใจของเธอ พระเจ้ารักเธอมากยิ่งกว่าเธอรักตัวเองซะอีก นั่ง และมอง เธอเป็นที่รักของพระเจ้าเจ้าอย่ายุ่งกับเธออีก พระเจ้าจะใช้เธอเป็นนักปฏิบัติเธอจะเป็นแม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวประเสริฐ เธอจะนำคนมากมายมาเชื่อพระเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเธอรักพระเจ้า รู้หรือไม่ นายของเราชื่อเยซู แต่นายของเจ้าล่วงหล่นจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นายของเจ้าได้พ่ายแพ้แล้ว ฉะนั้นวันนี้เราผูกมัดเจ้า และเราโยนเจ้าออกมาทางปากของเธอทั้งหมดเราเผาเจ้าด้วยไฟ เราเผาเจ้าด้วยไฟออกมาทางปากออกมาทางปากออกมาทั้งหมด อ้าว ให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นยืน จำได้แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ก็หลุดตั้งแต่ตรงนั้น
อ่ามันหลุดไปเลย
มัน มีพี่คนหนึ่งเขาเหมือนมาแตะหนูใช่ไหมคะแล้วก็บอกเกี่ยวกับการให้อภัย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งพยายามจะแบบเหมือนพูดภาษา
แปลกๆหนูเป็นคริสเตียนมานานเท่าไหร่
ตั้งแต่ป สาม
โอเคแปลว่าผีสามารถอยู่ในคริสเตียนได้ไหมครับ แล้วคนที่บอกคริสเตียนไม่มีผีคืออะไรยกมือขึ้นแล้วบอกขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ชีวิตหนูมีแสงสว่าง
ชีวิตมีแสงสว่าง
จะสูงขึ้น
จะสูง
ดีขึ้น และณบัดนี้หัวใจเอ๋ย
ถ้าแบบนี้หัวใจ
จงหายดี
จงหายดี
ด้วยความรักพระเจ้า
ด้วยความรักของพระเจ้า
เราปรบมือพระเจ้าที่งดงาม พระเจ้าอยากเป็นพ่อของคุณ ผมเห็นชีวิตของคุณนั้นปราศจากรัก ปราศจากพ่อ พระเจ้าอยากจะประทานความเป็นพ่อให้กับคุณ คุณแค่ต้องการให้ใครบางคนรักคุณจริงๆแต่คุณหามันไม่เจอ คุณจึงไปเล่นยาเสพติดและไปเมาเหล้า วันนี้พระเจ้านำคุณเข้ามาเพื่อจะได้รักคุณพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นพ่อของคุณ แล้วพระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ทิ้งให้ท่านเป็นลูกกำพร้า แต่พระองค์จะลงมาหาท่าน อาเมน อาเมน I love you I love you I love you เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านให้ท่านรักซึ่งกันและกันถ้าท่านรักซึ่งกันและกันคนจะรู้ว่าท่านสาวกของพระเยซู การงานของสวรรค์ที่เป็นงานฝ่ายวิญญาณจำเป็นต้องรับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตอนที่ผมเห็นคุณผมเห็น คุณโดนโจมตีในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเลือดหรือช่วงของท้องน้อยบ้างไหมเกิดอะไรขึ้น
ปวดท้องน้อยค่ะ
ปวดท้องน้อย
แล้วก็เลือด
ทั้งเลือดทั้งท้องน้อย
ทุกอย่างเลยไขมันความดัน
อ่า อืมอืมมากัน
ซึมเศร้า
มองผม ให้อภัยให้อภัยอ้าปาก ออกมาทั้งหมด ลิเวอร์ ออกมาทางปากโซโคนทีรีเมดิริคุช เรคีทีเมทีเรียชาต ขอเชิญสามีตรงนี้ผมเห็นวิญญาณตัวหนึ่งที่ทำงานกับชีวิตของเธอผมไม่รู้ว่าก่อนเธอมาเชื่อ บ้านเธอเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับพวกพระแขกไหมหรือทางฮินดูไหม
เขาเป็นร่างทรง
เขาเป็นร่างทรงแต่ว่าผมเห็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอย่างแน่แท้ก็คือว่า จิตวิญญาณของเธอนั้นรักพระเจ้ามาก
ใช่ครับรักมาก
แต่ว่าในความรักที่เธอมีกับพระเจ้าเธอไม่สามารถเป็นคนที่พระเจ้าอยากให้เธอเป็นได้
ถูก
เพราะว่ามันมีอีกวิญญาณหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอเคยทรงกาลีไหมแต่ผมเห็นเจ้าแม่ที่ใส่ชุดสีแดง
ใช่ครับ
ตอนเธอทรงเธอใส่ชุดสีแดงไหม
มีครับ
ผมเห็นภาพเด็กเล็กๆในฝ่ายวิญญาณผมไม่รู้เธอเคยเลี้ยงกุมารหรือเลี้ยงผีหรือเธอเคยทำแท้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เป็น
ฮะ
เป็นวิญญาณที่เป็นลูกของแม่
เป็นวิญญาณลูกของแม่น้องที่ตาย
ใช่ครับเขาอยู่เขาอยู่อยู่ด้วย
แล้ว แล้วเอามาเลี้ยงด้วยเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ฮาลาบาเคเทีย เจ้าจะต้องอย่าขาดกับเขา เขาไม่ใช่ครอบครัวของเจ้า ปล่อยวิญญาณนั้นไปจากชีวิตของเจ้า และเจ้าจะเป็นอิสระ เราหักล้างคุณไสยและรอยสักทั้งสิ้นที่เป็นของขลังอาคม เราเผาเจ้าด้วยไฟไฟ ไม่มีนามใดเลยที่ผีกลัวมีแค่นามเดียวคือนามของเยซู
สายตาเนี้ยจะต้องถูกผ่าตัด นะวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน ถ้าผมอ่านหนังสือได้โอเคเลยครับ
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงอ่านได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงซ่อมเลนตาเราเอา ต้อสลายหายไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ของพระเยซู อ่านได้แล้วนะครับตอนนั้นนั่งอยู่หน้าผมไม่เคยอ่านเลยครับ
นาง
ขอบคุณนะครับถ้าหากว่าผมตาผมสว่างถือว่าพระเยซูได้ช่วยผม
ผมเรียกกองทัพกาญจนบุรีให้ลุกขึ้นและผมเรียกกองทัพในการเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณในกาญจนบุรีณบัดนี้ในค่ำคืนนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่คือกองทัพของพระเจ้าในกาญจนบุรีปากของเขาจะพูดข่าวดีให้คนมารอดบาป และถ้าศัตรูคือผีมารซาตานที่จองจำคนกาญจนบุรีพระเจ้าจะใช้กองทัพเล็กๆที่นี่แหละในการพลิกฟื้นกาญจนบุรีก่อนพระเจ้าเสด็จกลับมา เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านให้ท่านรักซึ่งกันและกันถ้าท่านรักซึ่งกันและกันคนจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซู การงานของสวรรค์ที่เป็นงานฝ่ายวิญญาณจำเป็นต้องรับฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตอนที่ผมเห็นคุณผมเห็น คุณโดนโจมตีในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเลือดหรือช่วงของท้องน้อยบ้างไหมเกิดอะไรขึ้น
ปวดท้องน้อยค่ะ
ปวดท้องน้อย
แล้วก็เลือด
ทั้งเลือดทั้งท้องน้อย
ทุกอย่างเลยไขมันความดัน
อ่า อืมอืมมาใคร
ซึมเศร้า
มองผม ให้อภัยให้อภัยอ้าปาก ออกมาทั้งหมดลีเวอร์ ออกมาทางปากโซโคนทีรีเมดิริคุช เรคีทีเมทีเนียชาต ขอเชิญสามีตรงนี้ ผมเห็นวิญญาณตัวหนึ่งที่ทำงานกับชีวิตของเธอผมไม่รู้ว่าก่อนเธอมาเชื่อ บ้านเธอเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับพวกพระแขกไหมหรือทางฮินดูไหม
เขาเป็นร่างทรง
เขาเป็นร่างทรงแต่ว่าผมเห็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอย่างแน่แท้ก็คือว่า จิตวิญญาณของเธอนั้นรักพระเจ้ามาก
ใช่ครับรักมาก
แต่ว่าในความรักที่เธอมีกับพระเจ้าเธอไม่สามารถเป็นคนที่พระเจ้าอยากให้เธอเป็นได้
ถูก
เพราะว่ามันมีอีกวิญญาณหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอเคยทรงกาลีไหมแต่ผมเห็นเจ้าแม่ที่ใส่ชุดสีแดง
ใช่ครับ
ตอนเธอทรงเธอใส่ชุดสีแดงไหม
มีครับ
ผมเห็นภาพเด็กเล็กๆในฝ่ายวิญญาณผมไม่รู้เธอเคยเลี้ยงกุมารหรือเลี้ยงผีหรือเธอเคยทำแท้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เป็น
ฮะ
เป็นวิญญาณที่เป็นลูกของแม่
เป็นวิญญาณลูกของแม่
น้อง
น้องที่ตาย
ใช่ครับเขาอยู่เขาอยู่อยู่ด้วย
แล้ว แล้วเอามาเลี้ยงด้วยเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ฮาลาบาเคเทีย เจ้าจะต้องอย่าขาดกับเขา เขาไม่ใช่ครอบครัวของเจ้า ปล่อยวิญญาณนั้นไปจากชีวิตของเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นอิสระ เราหักล้างคุณไสยและรอยสักทั้งสิ้นที่เป็นของขลังอาคม เราเผาเจ้าด้วยไฟไฟ ไม่มีนามใดเลยที่ผีกลัวมีแค่นามเดียวคือนามของเยซู
สายตาเนี้ยจะต้องถูกผ่าตัด นะวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนถ้าผมอ่านหนังสือได้โอเคเลยครับ
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงอ่านได้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงซ่อมเลนตาเราเอา ต้อสลายหายไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ท้ายของพระเยซู อ่านได้แล้วนะครับตอนนั้นนั่งอยู่หน้าผมไม่เคยอ่านเลยครับ
นาง
ขอบคุณนะครับถ้าหากว่าผมตามผมสว่างถือว่าพระเยซูได้ช่วยผม
ผมเรียกกองทัพกาญจนบุรีให้ลุกขึ้นและผมเรียกกองทัพในการเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณในกาญจนบุรีณบัดนี้ในค่ำคืนนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่คือกองทัพของพระเจ้าในกาญจนบุรีปากของเขาจะพูดข่าวดีให้คนมารอดบาป และถ้าศัตรูคือผีมารซาตานที่จองจำคนกาญจนบุรีพระเจ้าจะใช้กองทัพเล็กๆที่นี่แหละในการพลิกฟื้นกาญจนบุรีก่อนพระเจ้าเสด็จกลับมา องที่ ตามมาฟัง Live วันนี้นะว่า ถ้าไม่ได้ดู ตอนหนึ่งตอนสองตอนสาม ผมบอกเลยว่า วันนี้อาจจะเป็นวันที่ เข้าใจยากนะครับ